ใครไม่อยากกระดูกพรุนกระดูกบางกระดูกหักต้องฟังคลิปนี้เลยครับหมอหมีจะมาแนะนำ3เคล็ดลับป้องกันกระดูกพรุนที่คน 90% อาจไม่รู้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับภาวะกระดูกพรุนเป็นภาวะที่พบได้บ่อยนะครับสามารถพบได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยและส่วนใหญ่ก็จะเจอในผู้สูงอายุครับเมื่อเรานะครับอายุมากขึ้น50 ปี 60 ปีขึ้นไปครับก็จะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยเริ่มลดลงส่งผลเลยครับทำให้กระดูกของเราอาจจะบางลงหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นกระดูกพรุนบางคนถึงกับกระดูกหักเลยนะครับดังนั้นนะครับการป้องกันดีกว่าการรักษาแน่นอนครับในคลิปนี้นะครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับในการที่เราจะป้องกันภาวะกระดูกพรุนกระดูกบางครับนำไปทำกันครับมีง่ายๆแค่3ข้อเท่านั้นเองเป็นวิธีง่ายๆทำได้ทุกคนเลยครับถ้าทำตามหมอบอกนะครับรับรองเลยว่าจะป้องกันภาวะกระดูกพรุนได้ถ้าอยากรู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะครับข้อนี้สำคัญเลยครับส่วนประกอบหลักของกระดูกของเราเนี่ยนะครับนั่นก็คือแคลเซียมนั่นเองหากเราบริโภคแคลเซียมน้อยนะครับแล้วไม่เพียงพอในแต่ละวันเนี่ยจะส่งผลเลยครับทำให้กระดูกบางลงได้นะครับโดยปกติครับคนเราควรบริโภคนะครับแคลเซียมเข้าไปสู่ร่างกายโดยเฉลี่ยประมาณ 800 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าอาหารที่มีแคลเซียมสูงมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็คือพวกนมนะครับจะเป็นนมวัวก็ได้นะครับพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีแคลเซียมสูงเราสามารถดื่มได้แต่สำหรับใครที่ไขมันในเลือดสูงหรือว่ามีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเนี่ยแนะนำว่าควรเลือกนมเป็นนมจืดนะครับแล้วก็พร่องมันเนยก็จะดีต่อร่างกายมากกว่าหรือว่าถ้าใครชอบทานผักก็มีเหมือนกันนะครับผักที่มีแคลเซียมสูงๆหมอแนะนำไว้3ตัวเลยครับนั่นก็คือผักกระเฉดผักคะน้าแล้วก็ถั่วพูนะครับพวกนี้เนี่ยจะแคลเซียมสูงเหมือนกันนอกจากนี้นะครับพวกปลาตัวเล็กๆครับที่เราทอดกินกันอย่างเงี้ยนะครับปลาตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับแคลเซียมสูงมากๆเลยครับเพราะว่ารับประทานกระดูกนะครับเรารับประทานกระดูกปลาเข้าไปเลยทั้งตัวแบบนี้อันนี้จะดีมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่กลัวว่าจะกระดูกพรุนเนี่ยลองหาอาหารเหล่านี้มารับประทานดูครับรับรองเลยว่ากระดูกไม่พรุนแน่นอนครับข้อที่ 2 โดนแดดในยามเช้านะครับข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับนอกจากการที่เรารับประทานแคลเซียมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเสริมวิตามินดีให้แก่ร่างกายด้วยครับโดยปกติแล้วร่างกายของเราสามารถสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นมาได้ครับแต่ถ้าจะสังเคราะห์ได้เนี่ยเราต้องโดนแดดครับแนะนำว่าให้ไปโดนแดดตอนเช้าครับประมาณสัก 7 โมงเช้า 8 โมงเช้าเป็นแดดอ่อนๆแบบนี้นะครับวันหนึ่งสัก15 นาที 20 นาทีก็ได้ครับเมื่อเราโดนแสงแดดแล้วเนี่ยร่างกายของเราจะผลิตวิตามินดีขึ้นมาวิตามินดีจะมีหน้าที่ในการสะสมแคลเซียมนะครับหาให้แก่กระดูกของเรากระดูกของเราก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับนอกจากรับประทานอาหารที่แคลเซียมสูงแล้วเนี่ยนะครับมาโดนแดดด้วยครับตอนเช้าครับประมาณสัก15 นาที 20 นาทีก็ได้ครับกระดูกจะแข็งแรงมากๆป้องกันกระดูกพรุนเลยครับ ข้อที่ 3 ออกกำลังกายนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ การที่เราจะป้องกันกระดูกพรุนได้ เราต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ จะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ครับ จะเป็นการเดิน การวิ่งจ็อกกิ้งนะครับหรือว่าแอโรบิกอะไรต่างๆ ก็ได้ การที่เราขยับเขยื้อนร่างกายนะครับ จะส่งผลทำให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็จะส่งผลเลยครับทำให้ป้องกันนะครับกระดูกพรุนได้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับสำหรับใครที่เริ่มอายุเยอะขึ้นนะครับ หันมาออกกำลังกายดูนะครับสำหรับคนที่เข่าเสื่อมต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับพยายามอย่าออกกำลังกายอะไรที่ไปเพิ่มแรงอัดแรงบีบที่เข่าของเรา เช่นการเดินขึ้นบันไดนะครับ วิ่งเดินลงมาเดินลงบันไดหลาย ๆ รอบแบบนี้จะทำให้เข่าเราพังได้ หรือว่ากีฬาอะไรที่มีการบิดการเบรกบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีเทนนิสนะครับเตะบอลอะไรต่างๆ เหล่านี้ ถ้าคุณมีภาวะเข่าเสื่อมแล้วเนี่ยนะครับพยายามเล่นให้น้อยลงครับก็จะเป็นการถนอมเข่าของเรามากกว่าครับสรุปนะครับ3เคล็ดลับป้องกันกระดูกพรุนว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงครับอันดับแรกเลยครับนั่นก็คือนมนั่นเอง แนะนำเป็นพวกนมวัวนะครับนมวัวจะมีแคลเซียมสูงนะครับแล้วก็แนะนำเป็นพวกพร่องมันเนยก็จะดีที่สุดนะครับต่อมานะครับนอกจากนี้เนี่ยพวกผักนะฮะผักใบเขียวต่างๆ ที่มีแคลเซียมสูงๆไม่ว่าจะเป็นผักกระเฉดผักคะน้าถั่วพูอันนี้แคลเซียมสูงนะครับแล้วก็รับประทานปลาตัวเล็กๆด้วยครับก็จะเป็นการเสริมแคลเซียมให้แก่ร่างกาย ต่อมาข้อที่2นะครับให้เราไปโดนแดดยามเช้าครับประมาณสัก7โมงเช้า8โมงเช้าร่างกายจะผลิตวิตามินดีออกมาวิตามินดีจะช่วยเสริมกระดูกให้แข็งแรงครับและข้อสุดท้ายคือข้อที่3ครับให้ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันเลยนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงกระดูกไม่พรุนกระดูกไม่บางนะครับแนะนำเลยครับใครที่เริ่มอายุเยอะขึ้นนะครับแล้วก็กระดูกเริ่มบางลงลองนำ3เทคนิคนี้ไปทำกันดูครับรับรองเลยว่าร่างกายจะแข็งแรงแล้วก็กระดูกแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับใครที่เป็นสายสุขภาพและรักการอ่านหนังสือนะครับหมอแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับหนังสือเม้าท์กับหมอหมีสุขภาพดีได้ด้วยตัวคุณนะครับเป็นคู่มือการดูแลสุขภาพ แนะนำว่าให้ซื้อติดบ้านไว้ได้เลยครับหมอแนะนำทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย การรับประทานอาหาร การควบคุมอารมณ์การนอนหลับ แล้วก็วิธีการสังเกตอาการเตือนต่างๆของโรคต่างๆด้วยนะครับใครสนใจนะครับดูรายละเอียดในตะกร้าหรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับหมอลงคลิปทุกวันเลยครับทั้งคลิปยาวคลิปสั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องสุขภาพอย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย